สวัสดีครับ OodyDude นะครับผมวันนี้นะครับตื่นมานะครับก็มีพัสดุนะครับมาส่งผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่นะครับมีอะไรบ้างก็ไม่รู้นักหนานะครับผมเนี่ยฮะเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ทีวีอันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้กาแฟ อันนี้ HDMI ครับ อันนี้เป็นไฟเอาไว้แต่งห้องเดี๋ยวรอดูคลิปเร็วๆนี้ได้เลยครับผมหมดกับค่าแต่งห้องไปเยอะมากส่วนอันนี้นี่เลยครับคุณผู้ชมทีเด็ดของทั้งหมดนี่เลยนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าแป้งทำงานเสร็จก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแกะกันดีกว่าแต่ตอนนี้ผมจะแกะอันนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อนดีกว่าเนาะเอ้ยไอ้บิ๊กมาพอดีเลย บิ๊ก
โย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 มาฮะ
โย กำลังถ่ายเลยสวัสดีฮะบิ๊ก
สวัสดีฮะ
สวัสดีคุณผู้ชมยัง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ
บิ๊กกูดูของบ้านกู
โอ้ยเกือบเข้าบ้านไม่ได้
เดี๋ยวอันนี้รอยแป้งทำงานข้างบนเสร็จแล้วเดี๋ยวมันลงมาให้มันมาแกะแล้วกัน
เราจะแกะกันทั้งหมดเลย
แกะหมดเลยเนาะแกะหมดเลยแล้วเหลืออันนี้ไว้เหลืออันนี้ไว้ก่อนอันนี้ค่อยแกะ
ได้
ไว้ให้แป้งมันมาแกะ
จัดไป
อ่ะมาแกะกันดีกว่าบิ๊กเอากล่องเล็กก่อนเอากล่องเล็กก่อนดีกว่ากล่อง
มา กล่องเล็กกล่องเล็กเล็กนี่
เล็กอยู่ไหน
นี่
วันนี้ก็จะรีวิวแบบบ้านๆครับว่าพี่อู๊ดสั่งอะไรมาบ้างนะฮะ
อืม
โอ้โห โอเคมันเหมือนกันแหละคุณผู้ชมแกะกล่องเดียวก่อน
เหมือนกัน <laughs>
คือมันเหมือนกันสั่งมาสองอันนี่สั่งอันนี้มาเอ้ย เฮ้ยแบบนี้ไอ้สัส
อ่า
สั่งแบบนี้มา สั่งแบบนี้มาไม่ใช่แบบนี้นะ จะไม่ให้แบบนี้มานะจะโทรไปด่ามัน
อ่า
เอ้ย ถูกแบบแล้วถูกแบบแล้ว โอเคเป็นขาจับ เฮ้ย
อืมมันง้างเหรอ
เชี่ยนี่ไง มันจะเอาไว้ติด กับคอมพิวเตอร์มันเอาไว้หนีบมันจะมีตัวหนีบของมัน
เฮ้ยดูแข็งแรงอยู่นะ
ดูแข็งแรงดูแบบเนี่ยตัวหนีบ หนีบเสร็จปุ๊บก็จะเอาจอมาติดนี่
อืมหันได้
เหมือนตัวใน Death Stranding อะที่มันโผล่ขึ้นมาเป็นขา
<laughs>
แล้วก็เป็นมือจับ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 ถ้าคนที่ไม่เคยเล่นนะฮะนี่ครับคลิปอยู่เงี้ยเป็นงี้เป็นงี้จับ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 ฮะ
อ่า
ลำบากตัดต่อกูอีก <laughs> โอเคแค่นี้แหละกล่องนี้ไม่มีอะไรแล้ว
อ่า
เอาวางไว้ก่อนอันนี้คือ ดีจริงๆ
อะไรครับ
เอ๊ะมันคือไฟครับผม มันคือไฟ
อืม
LED
LED
อ๋อ LED
LED
อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ
ให้ช่างไฟเขามาดูดีกว่ามั้ง
กูให้ช่างไฟเขามาให้นัดมันไอ้นี่ดีกว่ามั้งใช้ยังไงวะ
อ้าวตอนซื้อไม่ดูเหรอใช่ไง
ไอ้แป้งมันสั่ง
อ้าวเรียบร้อย
มึงว่าเขาจะอยากดูห้องแต่งเกมกูป่ะวะ
อยากดิ
คุณผู้ชมอยากดูไหมถ้าอยากดูนะถ้าไลค์นี่ถึง10,000 ไลค์นะ
อืม
มึงจะถึงไหม
ทะลุ
ถ้าถึง10,000 ไลค์นะเดี๋ยวผมถ่ายห้องเกมผมให้ดูหมดไปเป็นแสนเลยนะ
อืม
อยากอวดอ่ะ
อ่า
โอเค สุดนี้อันสุดท้าย
นี่
มันคือ Sony TV นั่นแหละกูก็ไม่รู้ศัพท์อ่ะ
<laughs>
<laughs> คือจะขายของก็ไม่รู้ศัพท์มันคือทีวีที่เอาไว้เล่นเกมกับ PlayStation ของผมนะครับ
อ่า
จริงๆถามว่าเฮ้ยพี่อุ๊ดมีแล้วเครื่องนึงไม่ใช่เหรอข้างบนไงตัวใหญ่ไงใช่ไงอันนั้นเอาไว้ให้เจ้าแป้งเล่น Xbox นะครับ
อืม
ใช่แยกกันแยกกันแยกกันถามว่าเฮ้ยพี่อู๊ด ช่วงนี้ทำไมไม่เก็บตังค์ไว้ใช้ ผมเก็บตังค์มาทั้งปี <laughs>
อืม
เก็บตังค์มาทั้งปีเพื่อสิ่งนี้ เพราะ <coughs> ฉะนั้นให้ผมซื้อเถอะครับถ้าคุณผู้ชมคิดว่าผมซื้อเยอะไปห้ามผมหน่อยนะ <laughs> นี่รุ่น Sony Bravia X90J
อ่า
เหมาะกับการเล่น PlayStation 5 มากเลยบิ๊กเพราะว่ามันรองรับ
อ่า
4K 120 frame rate
ลื่นๆเลย
ลื่นๆเลยถ้าคนเล่นเกมก็จะเข้าใจนะครับก็คือแบบว่าเหมือนภาพถ่ายออกมาได้120ภาพ
อ่า พี่ลองทำตัวอย่างสมมติภาพ120เฟรมการวิ่งเป็นไงวิ่งวิ่งฟุบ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  อ่า แล้วเปลี่ยนเป็น30เฟรม อ่า
แค่นี้ประมาณนี้
อ่าประมาณนี้
ปัญญาอ่อนครับประมาณนี้
<laughs>
แกะก่อน จับ ดูสิ ดูสิ เฮ้ยชู ผมจะเป็นคนอย่างนี้นะฮะเวลาซื้อของใหม่มานะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะแต่หลังกล้องผมเป็นอย่างนี้ฮะ
อ่า อืม
อะไรเข้าจมูก
ฝุ่นโฟมหรือเปล่า
แต่ชอบดมกลิ่นใหม่กูเป็นคนชอบดมกลิ่นใหม่เว้ยบิ๊ก
อ่า เป็นลมกลิ่นโฟม
เนี่ย
อ๋อทุกอย่างที่เป็นของใหม่
ฟินเหลือเกินมีใครเป็นโรคจิตแบบผมบ้างไหมฮะเวลาซื้อของอะไรมาแล้วมีกลิ่นใหม่มาจะรู้สึกแบบว่า สดชื่นมันน่ามีน้ำหอมกลิ่นนี้มั้งนะน้ำหอมกลิ่นใหม่ เราเปิดผิดด้านเว้ย
ใช่ เราต้องแกะด้านล่าง
เดี๋ยวเราเปิดด้านบนถูกแล้วด้านจับอยู่ด้านบน เอาคู่มือออกมา พอคู่มือออกมาเสร็จปุ๊บเขาให้เอามาอ่านต้องทำตามเขา
อ่านี่
ให้เอามาไม่ต้องอ่านก็ได้ทำท่าเหมือนเขา
เปิดซ้ายขวา
คล้ายๆกันโอเค แล้วก็ให้ยกกล่องออกเลยอ๋อต้องอ่านก่อนถึงจะยกกล่องออกเลยได้
บ้าบอ เฮ้ยได้จริง
อ้าวเฮ้ยได้จริง
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย ข้างล่างเขาเก็บมาแล้วเหรอ
อ๋อ
เขาทำมาแบบนี้
เขาทำมาแบบนี้
ถ้าเราไม่อ่านนี่ไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยบิ๊กโอ้
โอ้โหมาพร้อมกับเสียงลม
ดีนะเราอ่านเอ้ยจะปิดพัดลมก่อนนะเรามาดูก่อนนะว่าเขาแถมอะไรมาให้
อ่า
อันนี้ก็จะน่าจะเป็นขาตั้งธรรมดาทั่วไปเนาะแค่นี้เองเหรอวะ
อืม ไม่มีรีโมทเหรอ
มีดินี่ไง
นี
รีโมทมันอยู่นี่
่
รีโมทมันโนมิทาน มาดูหน้าตารีโมททีวีเครื่องละ30,000ไหมนี่ไงรีโมทมันรีโมทมันรีโมทมัน นี่โอ้ยยังไม่สวยเลย เฮ้ยแต่มี YouTube Music มี YouTube มี Netflix มี Prime Video แต่ Prime Video ไม่ได้ใช้อะ ไม่มี Disney Plus ว่ะ ขายดีกว่ามั้ง
แค่รีโมทไม่มีนะ
ไม่มี Disney Plus
search เอาก็ได้มั้ง
ถ้าอยากเห็นทีวีเต็มๆนะเดี๋ยวเข้าไปดูไอ้คลิปที่ผมแต่งห้องเล่นเกมผมแล้วกัน
อ่า
มาเดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งหมดเลยมีอะไรบ้าง เนาะโอเคนั่นก็ทีวีเอาไว้ประมาณนี้แหละมันก็คือทีวีธรรมดาทั่วไปที่55นิ้วค่อนข้างใหญ่เอาไว้เล่นเกมสะใจเก็บตังค์มาปีนึงขอหน่อยวะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูเจ้าแป้งกับอู๊ดมาแกะอันนี้กันดีกว่า
อ่า
กว่าแป้งจะเสร็จก็ประมาณไม่รู้อ่ะอีกพักก็ใหญ่เลยล่ะเนาะงั้นเดี๋ยวก็ค่อยเอาไว้ก่อนแล้วกันโอเคบิ๊กลาคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวบิ๊กไปก่อนแต่พวก
ใช่ฮะ
เอ้ยแต่อู๊ดยังอยู่นะ
อ่า
อู๊ดยังอยู่
ไปดูพี่อู๊ดพี่แป้งแกะกันต่อว่าจะเป็นอะไรนะ บิ๊กกลับก่อน
แล้วบิ๊กมาทำอะไรวันนี้
มาเอากล้องมาให้พี่อู๊ดไงแล้วก็มาถึงก็เนี่ยมาถึงก็แกะเลยเนี่ย
<laughs>
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวกลับแล้ว
โอเคครับ
ครับฝาก OodyDude ด้วยครับ
ฝากไหมไม่เอาของกูไม่ต้องฝากกูดูแลได้
อ๋อไม่ต้องฝาก โอเคผมไปละเจอกัน
<laughs> โอเค เอาละครับ ผมกว่าจะลอยแป้งนะครับก็ใช้เวลากว่า1วันเต็มๆนะครับคือเมื่อวานนะผมหลับไปแล้วผมนอนนี่คืออีกวันหนึ่งนะครับคุณผู้ชม <sighs> โอเคสวัสดีน้องแป้งครับ
เอาอีกแล้ว
ฝั่งนู้นดีสัตว์ไอ้เหี้ยเล่นตะกูเหวอ
อนุแป้งเปียก
อ๋อนี่แป้งเปียกนี่หว่า
แป้งมัน กันที่รถ Take me home
เย็ดเคคนนั้นตีอ่ะเย็ดเคคือวันนี้สบอยเขาเอาคอมมาทำตอนนี้เสร็จแล้วก็เลยเอามันมาชวนนี่ครับมาสักขีพยาน
เฮ้ยได้อยู่นะ แกะ กล่อง
แกะตู้เย็นนะ
พบกับน้องแป้งหน้าสดที่ไม่สด
เฮ้ยไอ้ตากล้องอ่ะ
อ่ะเอาอีกแล้ว
อ่ะของกูแล้วเหรออ๋อโอเคโอเค
โอเคมาสบอน
นี่คืออะไร
อันนี้คือลำโพ
ลำโพงเลยเหรอ
งเว้ย
มึงจะเปิดไอ้นี่เหรอเวทีทำซาวเหรอ
ใช่กูกะเอาให้เหมือนแบบเวทีทองไงที่มันมีลำโพงใหญ่ๆอยู่ก็
เวทีทอง
แต่กูถามก่อนว่าหลวงพ่อเปลี่ยนยูนิฟอร์มเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวผมไม่ได้ใส่สีเหลืองเหรอ
โอ้ยสัส
เขาเปลี่ยนหรือพระป่า
กูไปไม่ถูก พระป่าอันนี้เป็นพระป่าเป็นพระที่มาจากระยอง
อ๋อ พระป่า มันก็ต้องสีเข้มๆกว่านี้แบบสีน้ำตาลเข้มๆโอเคครับ
พูดมากู ดูด้วยกูถืออะไรอยู่มึงพูดมาก
เชิญครับเชิญครับเรียบร้อย
เดินครับผม
ไม่มีแล้วหลวงพ่อ
ได้เดี๋ยวก็ติด
มาแล้ว
เฮ้ย
ของที่สปอน
เจ็ดเค
เฮ้ย
ไงล่ะ
นะ
ฮะ
ลำโพง Marshall สบอน
ออฟล็อก
เนี่ย
4x4
ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
4.4 ใช
4.4
่
1 2 3
หนักหรือเบา
อืม
อุ้ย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 
จ้า เป็นไงสบอลนี่คือ amp Marshall ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
จริงเหรอ
ใช่ Marshall จริง เนี่ยลำโพง
เฮ้ย
จริง
แอมมาเชลจริงเหรอ
มันหมุนได้เหรอ
ได้หมุนได้อ้าวหมุนได้สิ amp กีตาร์
เอ้ยเจ๋ง
ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ตะข่ายเหรอทำไมมันทึบๆวะ
แต่ อะ เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นระบบเสียงใหม่รุ่นใหม่ของเขา
อ้าว จริงเหรอ โกหกกูปะเนี่ย เฮ้ยถอดกีตาร์ก่อน เอากีตาร์มาเตรียมเสียบปะเนี่ย ไหนลองขอลองหน่อย
ลองดิ
ไฮกับโลคืออะไร
สักอันหนึ่งล็อกเสียบไม่ได้เหรอเฮ้ยแจ็คคนละหัวอ๋อแจ็คคนละหัว
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
มันมีคนละหัวกันด้วยเหรอแจ็คอะ
มึงรู้ป่ะ ว่าไอแอมตัวนี้มันข้อดีของมันคืออะไร
คืออะไร
เวลามึงเล่นกีตาร์เหนื่อยๆใช่ไหม
อืม
แบบไปเล่นกองหวดกองอะไรมาเหนื่อยๆใช่ไหม
เออ
เวลามึงแบบกระหายอะไรเงี้ยมึงรู้สึกเหนื่อยใช่ไหม
อ่ะ
ข้อดีของมันคือทำอย่างนี้ได้เว้ยมึงดูเพิ่ม
อ่ะ ทาดา
ไหนดอกลำโพง
นี่
อารามเป็นไงสบอล
ไอ้เหี้ยนี่ แถวบ้านกูเรียกตู้เย็นแถวบ้านกูเรียกตู้เย็นแถวบ้านกูเรียกตู้เย็น
โดนแกงเราหนึ่ง
นี่มีช่องแช่น้ำแข็งด้วยเนี่ย
อุ้
ไม่ใช่
มีช่อง
ย
เอาไว้ใส่ปิ๊ก
น้ำแข็ง เอาไปใส่ปิ๊กเหรอบ้าบอ
สวยนะ
เฮ้ย
ไง
แต่แม่งเท่ดีว่ะ
ไอเราเล่น
เนาะสวยเนาะสวยเนาะ
มันคือตู้เย็นเว้ยสบอน
เฮ้ยตรงนี้มีก็มีสัญลักษณ์ Marshall ด้วย
ไหน
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
เออว่ะ
อ๋อ เออว่ะ
อันนั้น
มันน่ารัก
ดูไฮโซมากเลยนะ
อันนี้
อันนี้เอาไว้ใส่น้ำท่อมไหม
ใส่น้ำร่ม
ใส่น้ำท่อมเลยนี่
นี่มึงซื้อตู้มาแช่ชาไปเนี่ย
อันนี้คือแน่นอนว่าจะเป็นกระป๋องน้ำกระป๋องแล้วแต่ว่าจะใส่กระป๋องอะไร
อ่าฮะ
ส่วนอันนี้ช่องปลา
มึงใส่ปลาตัวไหนได้เนี่ยเฮ้ยนี่มันไม่ใช่อะไรอ่ะ
นั่นดิ
เออว่ะ
ดูอ่านคู่มือก่อน
ช่องฟีดไง
อ่ะตะกล้องนั่งน้องแป้งมา
ช่องฟีดไง
นั่งน้องแป้งนั่งรีวิวดิกูขอดูข้างหน้าหน่อย
อ๋อ อ๋อรู้แล้ว
นั่งนี่น้องแป้ง
อะไรพี่
อ่านไม่ออก
น้องแป้งเนี่ยเซียนภาษาอังกฤษ
ใช่แล้ว
อ่ะ
เขาบอกว่า
ช่องนี้มันคือช่องอะไรกูสงสัยช่องนี้เนี่ยคือช่องอะไรยังไง
Removable Shelf Freezer
คืออะไร
ช่องฟีดเนี่ย
ไม่อันนี้ดิอันเล็กนี่ดิ
กูว่าช่องละลายน้ำแข็ง deep tray ใช่ deep tray อะ
ดิฟเท
ถาดอะ
ถาดอะไรวะ
drip
ถาดริป
ถาดทิ้งน้ำแข็งอะไรเงี้ยเหรอ
กูว่า กูว่าน่าจะใช่ไม่รู้กูเดา
ใช่เหรอวะ คุณผู้ชมรู้ไหมครับใครมีตู้เย็นMarshallมั่งครับ
ใครจะบ้าซื้อ
<laughs> เฮ้ยขายดีนะ
ราคา และจริงๆอ่ะราคามันประมาณสัก12,000 13,000นะ
พี่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา 17,000
อ้าวแล้วทำไมมึงซื้อแพงเหรอ
เออ
ก็กู pre-order มาดูภาษีรวมอะไรไง
อ๋อแล้วถ้าไม่ pre-order ซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ไหนถ้าไม่ pre-order Shopee มีขาย
แล้วมึง
Shopee everything
<laughs> ทำไมมึงไม่ซื้อ Shopee อ่ะ
ไม่เอามันไม่เท่
โอ้
มันต้องมาจากเว็บเท่านั้น
เหี้ย
ถึงจะเท่
โง่เหมือนกันเนี่ย
ไป ตะวันทำอะไร
จะลองเสียบ ปลั๊กดู
อ๋อนี่ข้างหลังมันเป็นอย่างนี้เองเนาะมันก็เหมือนตู้เย็นธรรมดาทั่วไปเลยเนาะ
ข้างหลังก็เหมือนตู้เย็นธรรมดาเลย
เออ
สีชัดเลย นี่ถ้าเมื่อกี้ที่เปิดมาปุ๊บกูเห็นข้างหลังก่อนกูก็ไม่มองว่าเป็นลำโพงหรอก กูมองยังไงก็ตู้เย็น ลองเทส
เออลอง test ดิลอง test ดิเสียบดิ
แล้วกูจะเสียบยังไงปลั๊กอย่างเงี้ย
เอ้ยชิบหายละ
เอ้า ชิบหายแล้ว
ตัวแปลงไอ้สัตว์
ซื้อมาไม่รู้
โอ้โห
เนี่ยอันนี้มันปลั๊กขอ่งแบบพวกญี่ปุ่นพวกอะไรป่ะ
พี นี่ไง pre-order ไงไม่เอาที่พร้อมส่งไงนี่ไง
นี่ไง
pre-order ไงไม่ปรึกษาหารือ
วาย
ทำไม
มึง
กัน
อ่ะ
ดูภาษาดิมึงเป็นยังเป็นภาษาพวกญี่ปุ่นหรือจีนหรืออะไรเลยเนี่ยจบแล้วแล้วมึงทำไงอะ
แปลงเรื่องไม่ได้แล้ว
แล้วทำไงใช้ก็ใช้ไม่ได้เนี่ยมันเสียบไม่ได้เนี่ย
ไอ้ที่เอาไงดีวะเนี่ย
เสียบไงอ่ะ
แล้วก็ต้องไปซื้อ
ต้องไปซื้อที่แปลง
อะแดปเตอร์ที่แปลงมาใหม่
โอ้โห
ไม่ได้โชว์ให้คุณผู้ชมดูแล้ว
โอ้โห นี่ครับพอปิดปุ๊บนี่คือ Marshall เลย
น่ารักเนาะ
มันคือแอมกีตาร์ดีๆเลยนะครับ
ใช่
ของทุกอย่างดีหมดครับแต่คนซื้อโง่
โอ้ไอเวน
ไม่ดูว่าปลั๊กเปิ๊กเป็นยังไงเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเปิดปิดมันนี่แหละ หรือว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่มี
กูว่าไม่น่าเกี่ยว
อะไรกูมาดูรีวิวแล้วไม่มีเหี้ยเลย
อันนี้
โชว์เฉยเลยหมุนอะไรไม่ได้เลย
ก็คือแบบว่า ก็แค่เอาไว้กดเล่น
ใช่เอาไว้กดเล่นทำอะไรไม่ได้เลยซา
ไม่ได้มีแบบว่ากดเปิดกดปิด
ไม่มีอะไรเลยเท่ๆเท่ๆแค่เท่ๆแค่นั้นครับคุณผู้ชมครับ
เอาไปไว้เป็นของตกแต่งไง
โดนไป 10,000 กว่าบาทนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณซาบอนเกมกากอีกแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
ซาบอน
พี่บอสร่วมมาช่วยเรา
จะมา ใช่จะมาช่วยผมเสมอนะครับเวลาทำนู่นทำนี่นะฮะโอเคแล้วก็ตากล้องเอ้ยตากล้องบ๊ายบายดิ
แกะกล่อง ใช่
เจอกันย่อ
โอเคเจอกัน
เฮ้ย
เท่านี้
ตากล้องเชื่องช้ามากเลย